วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นางกาญจนาเทวศิลชัยกุล ผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐศาสตร์ คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการตรวจรับพัสดุและการจัดจ้างที่ปรึกษา เพื่อจัดทำแผนพัฒนาประสิทธิภาพ การบริหารจัดการกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย รักษาการในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านสวัสดิการแรงงาน ผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง การประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณาการส่งมอบงาน และการจ่ายเงินค่าจ้าง การจ้างที่ปรึกษา โครงการจัดทำแผนพัฒนาประสิทธิภาพ การบริหารจัดการกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ผลการดำเนินงานแก้ไข รายงานการศึกษาขั้นกลาง และพิจารณารายงานการศึกษาฉบับสมบูรณ์ หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน